สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นลำโพง Marshall เนาะเป็นงานซ่อมนะครับลำโพง Marshall willen นะครับตัวนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านิ่งๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ทีนี้มันก็มีปัญหาเนาะ อะไรมาแบ่งปันเนาะนะฮะก็เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้นะ อันนี้คือรอยนะครับ อันนี้คือบอร์ด อันนี้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่า เอ่อลูกค้างานด่วนแล้วก็บอร์ดมันไหม้ทะลุไปเลยนะครับ พอดีเรามีเมนบอร์ดสำหรับสำรองไว้ให้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ผมนะฮะนี่นะฮะเรียบร้อยแบตก็ไหม้นะครับ นี่นะฮะ จริงก็ไม่ได้ไหม้ลึกนะแต่ว่าลูกค้าให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจเนาะนะฮะตัวนี้ สาเหตุหลักนะฮะถ้าถามผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่า ว่ามันเกิดมาจากอะไรเนาะแต่ที่ผมประเมินคร่าวๆนะครับ ที่ผมดู ไอ ซี ที่มันตัวที่มันไหม้เนาะเอ่อตัวนี้เกี่ยวกับวงจรชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับวงจรชาร์จ เป็นเหมือนวงจรแปลงไฟไปชาร์จแบตเอ่อรับ Type C มานะครับ มาชาร์จแบตประมาณนี้นะครับเนาะทีเนี้ย สาเหตุนะครับสาเหตุอันนี้เรารู้จุดเสียแล้วโอเคนะฮะเนาะทีนี้สาเหตุก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมนะผมคิดเองนะผมเดาเองนะผมคิดว่าน่ามาจาก อุปกรณ์ชาร์จนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับปลั๊กชาร์จ ปลั๊กที่เราใช้เสียบอย่างเงี้ยนะครับนี่ปลั๊กที่เสียบ นี่นะฮะ ปลั๊กเสียบเนี่ย อันนี้ก็ยี่ห้อแบบธรรมดาทั่วไปนะครับเนาะ เนี่ยปลั๊กเสียบตรงนี้นะครับเน้นมากเลยสายไม่ค่อยเท่าไหร่สายไม่ค่อยมีผลนะครับสายเป็นแค่ทางเดินไฟเนาะ ถามว่ามีผลทำให้เครื่องช็อตอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่อะแดปเตอร์เนี่ยอันตรายเพราะว่าอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีเขียนเขาจะมีเขียนสเปคบอกอยู่ นะฮะ นะฮะสเปคบอกอยู่ว่ากี่โวลต์นะครับกี่โวลต์กี่โวลต์บ้างนะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนะครับอย่างเงี้ย นี่นะฮะเนี่ยเขาจะมีเขียนว่าเอ่อ output นะครับ เนี่ยห้าโวลต์ห้าแอมป์ เอ่อเนี่ยสามจุดสาม สิบเอ็ดโวลต์ สามแอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วอะแดปเตอร์พวกเนี้ยมันเหมือนมันจะทำงานแบบ auto นะครับถ้า ถ้าเสียบสายชาร์จที่ เสียบเอ่อไม่ใช่ดิเอาสายชาร์จได้ไปเสียบกับเอ่ออุปกรณ์ที่เขารองรับไฟสูงเนี่ยอะแดปเตอร์มันจะปรับไฟอัตโนมัตินะครับนี่นะฮะ ปรับเป็นสิบเอ็ดมั่งอะไรมั่งนะครับบางอันถึงยี่เนี่ยยี่สิบโวลต์นะครับ สิบห้าโวลต์นะครับซึ่งอันเนี้ย อันตรายนะครับ อันตรายยังไงก็คือว่าถ้าเกิดมัน เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับกรณีที่แบบปกติอะวงจรเขาก็จะระบบเขาจะตรวจตรวจเช็คนะครับเนาะเอ่อตัวนี้ใช้ไฟห้าโวลต์นะตัวนี้ใช้ไฟเก้าโวลต์นะเอ่อเอ่ ตัวนี้ใช้ไฟสิบ สิบห้าโวลต์นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันจะรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะปรับอัตโนมัติเนาะทีเนี้ยถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดเช่นแบบมีการเช็คค่าเพี้ยนหรือว่าเอ่อสายไม่แน่นนะครับสายไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกแจ็คพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย แจ็คเอ่อแจ็คชาร์จเนี่ยถ้ามันเกิดไม่แน่นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดในการเอ่อจ่ายเอ่อกำลังไฟเนี่ยโวลต์ออกมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ช็อตระเบิดเลยนะครับเพราะตัวเนี้ยเขา รองรับแค่ เอ่อห้าโวลต์นะครับเนาะทีนี้ถ้าเกิดเอ่อมีโวลต์สูงเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้วงจรชาร์จที่ตัวเนี้ยนะครับไม่เพราะว่าเขาไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ support โวลต์ที่สูงกว่านะครับผมนะฮะฉะนั้น วิธีนะครับวิธีวิธีป้องกันเนาะนี่เราพูดถึงสาเหตุเนาะนี่เป็นเป็นการวิเคราะห์แบบคร่าวๆของผมนะครับคือมองจาก มองจากเอ่อจุดที่มันไหม้นะครับเนาะนะฮะ ทีเนี้ยวิธีการป้องกันเนาะวิธีการป้องกันก็พยายาม ถ้าเป็นไปได้ให้หาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยไอ้ลูกเต๋าเนี่ยที่มันเขียนว่าห้าโวลต์ pure ๆเลยนะครับจะไม่แบบว่าที่มีแบบสิบ สิบห้าอะไรอย่างงี้ไม่ผมไม่แนะนำนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆ คือมันหาซื้อไม่ค่อยได้แล้วเพราะมันเป็น รุ่นใหม่แล้วเนาะนะฮะมันเป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ยมันเป็น โวลต์มันโคตรสูงเลยมีถึงยี่สิบโวลต์นะครับ นะฮะนี่นะ นะครับ ทีเนี้ยถ้าเราหาไม่ได้นะครับถ้าเราถ้าเราหาได้ให้ใช้ตัวห้าโวลต์เพียวๆเลยนะครับห้าโวลต์เพียวๆนะครับแต่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆ ก็ให้เอาแบบที่มันยี่ห้อดีๆหน่อย <laughs> ที่มันราคาดีๆหน่อยนะครับแบบเอ่อที่ที่มันเหมาะสมกับราคาที่แบบถูกๆแบบห้าสิบหกสิบยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยไม่แนะนำเลยนะครับข้ามมาได้เลยเอาตัวที่แบบเป็นที่เป็นของแท้ที่เขามีแบรนด์ที่เขามีมอกอะไรอย่างงี้นะครับเนาะเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะผมแนะนำได้แค่นี้นะครับเพราะว่ามันเจอบ่อยนะครับมันมีทั้งเอ่อ Marshall เอ่อ Marshall willen Emberton เอ่ออะไรอะ Stockwell นะครับส่วนมากที่เป็นอะแดปเตอร์ Type C อ่ะจะมีปัญหาหมดเลยแม้กระทั่งเวลาที่ผมซ่อมมือถือด้วยอะไรเงี้ยเพราะปกติผมทำมือถือทำเอ่อ MacBook ด้วยเนี่ยตัวที่เป็น Type C เนี่ยก็จะมีปัญหาตรงจุดแถวนี้หมดเลยอย่าง iPad เนี่ย iPad ก็จะมีอาการนี้เหมือนกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จนะครับ เยอะมากนะครับ ผมสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับคิดว่าควรหาอะแดปเตอร์ที่คุณภาพสูงหรือไม่ก็หาอะแดปเตอร์ที่มันสเปคแบบอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างเป็นลำโพง Marshall เนี่ย มันเป็นอุปกรณ์แบบที่ไม่ได้ฉลาดมากนะครับไม่ได้เอ่อไม่ได้มีความสามารถในการแบบเลือกโวลต์เหมือนพวก iPad เหมือนพวกเอ่อ MacBook เหมือนพวก iPhone นะครับ เราก็ควรใช้อะแดปเตอร์ห้าโวลต์พอนะครับถ้าหาได้นะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็เอายี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เราคุยรู้เรื่องแล้วนะครับผมนะแล้วก็มา test กันนะครับนี่เราเราเปลี่ยนเมนบอร์ดไปแล้วตัวนี้นะครับเนาะที่ไหม้เนาะ ไหม้แบบรุนแรงมากเลยบอร์ดทะลุนะครับ โอเคจากนั้นเราก็มาลอง test กัน อันนี้เปลี่ยนเมนบอร์ดนะ จะเป็นจริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นปกติถ้ามันพอซ่อมได้ผมจะซ่อมให้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันหนักนะครับ โอเค ลอง test ชาร์จ ชาร์จได้นะครับ กระแสไฟปกติ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ และไฟที่จ่ายคือ ห้า โวลต์นะครับ นี่นะฮะ ห้า วี นะ ห้า วี หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ต่อไป ลองเปิด อ่า ชาร์จเข้าเปิดใช้งานเบื้องต้นได้ แค่นี้จบละนะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ จบงานได้เลยนะครับ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรนะ ไขน็อตด้านข้าง อันนี้น็อตด้านนี้